นายคิดว่านายเป็นคนหน้ากลมค่ะ มีไขมันบริเวณพวกเหนียงเยอะ ตอนถ่ายรูปอะค่ะ ไม่ค่อยมั่นใจเลย เวลาแบบกดหน้าหรืออะไรเงี้ย มันค่อนข้างที่จะถ่ายรูปยากมาก นายเลยเลือกมาดูดไขมันกรอบหน้าที่Ultima Clinicค่ะ ตอนแรกที่คิดว่าดูดไขมันเนี่ยน่าจะต้องช้ำมากแน่ๆ แต่ว่าไม่ช้ำเลยค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่ทำสามารถใช้ชีวิตได้ปกติเลยค่ะ ไม่มีใครมาทักเลยว่าไปทำอะไรมาหรือไปทำศัลยกรรมมาหรือเปล่าคำถามแรกเนี่ยเพื่อนก็ถามว่าเจ็บไหมบอกเลยค่ะว่าไม่เจ็บเลย ไม่ได้แตกต่างอะไรจากการฉีดแฟตเลยค่ะ แต่ที่แตกต่างแน่ๆนะคะ คือไขมันค่ะ มันก็จะสลัดออกไปจากใบหน้าเลย แล้วก็ไม่กลับมาเหมือนการฉีดแฟตแน่นอนค่ะนายรู้สึกว่านายมีความมั่นใจในการถ่ายรูปมากขึ้น แต่ก่อนนายจะชอบถ่ายแค่มุมซ้ายค่ะ แต่เดี๋ยวนี้นายก็มั่นใจทั้งสองมุมแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่ากรอบหน้ามันเห็นชัดมากขึ้น แล้วก็สวยมากขึ้นค่ะ ความประทับใจต่อUltima Clinicนะคะ คุณหมอเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ consult ตรงไปตรงมาค่ะ บอกปัญหาอย่างตรงจุดว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหนผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง ในส่วนของราคาเนี่ยเป็นราคาที่เอื้อมถึง แล้วก็เป็นราคาที่ชัดเจนค่ะ ไม่มีการมา upsell หน้าร้านว่าต้องจ่ายเพิ่มเท่านั้นเท่านี้ ส่วนข้อ 3 นะคะ ในเรื่องของการบริการ คือนายรู้สึกว่าที่เนี่ยพนักงานบริการดีมากค่ะ ทั้งก่อนทำหลังทำเนี่ยก็มีการติดตามอาการเรื่อยๆค่ะ การดูดไขมันกรอบหน้าเหนียงเนี่ยมันทำให้นายลืมการฉีดแฟตบ่อยๆไปได้เลยค่ะ เข้าคลินิกน้อยลงมากค่ะ